สวัสดียามเช้านะครับ ช่องทนายสายเกษตร วันนี้ก็จะมาอัปเดต พอดีเปลี่ยนแปลง พื้นที่หลังบ้านนิดนึงนะครับ ก็จะมาให้ดูว่าในการจัดวางจัดเรียงนะฮะ เข่งนะครับ ตรงนะครับขอบที่นะครับ ก็จะมา ให้เพื่อนๆได้รับดู แล้วก็รับชมนะครับ และรับฟังนะครับ ก็ ช่องทนายสายเกษตรครับ วันนี้ก็ไม่มีสารครับ ก็สามารถมาบันทึกทำคลิป สั้นๆนะให้เพื่อนๆได้ดูได้ติดตามนะครับ วางเรียงนี้ครับ เหลือพื้นที่โล่งครับ แต่ก็จะทำ ปลูกอย่างอื่นเรื่อยๆนะครับแต่จะเป็นการปลูกในเข่งนะครับ ไม่ปลูกลงดินนะครับ นี่ครับมะม่วงครับ นี่ครับ ให้ชม นะครับ เดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ วันนี้ก็มา ให้ชม นะครับ จัดวาง มะม่วงในเข่งกับฝรั่งนะครับ ก็จัดวาง ถมที่จัดวางมาให้มันแนวตรง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ สาย PE แล้วก็มินิสปริงเกิลนะครับ เป็นสปริงเกิลแบบหัวล่ม นะครับ สะดวกต่อการให้น้ำนะครับ นะฮะก็ 18 องศาครับวันนี้ที่จันทบุรี นะครับอำเภอสอยดาวนะครับวันนี้ครับให้ดูครับผมจัดเรียงอย่างใหม่ นะครับ เนื่องจากถมที่นะครับ ก็เลยจัดเรียงไว้ริมขอบที่ที่ถมครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็นสวน ลำไยครับ น้ำก็ขังนิดนึง นะฮะพอถมที่ใหม่กำลังหาทางว่าจะระบายออกทางไหนไม่งั้นเดี๋ยวต้นลำไย ตายแน่เลยครับนะฮะ ตายแน่ๆถ้าน้ำขังนี้ลำไยนะฮะ มะม่วงครับ ให้ดูครับ ก็แต่ละต้นก็ประมาณ 6 เดือน ครับ มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ครับ10 กว่าสายพันธุ์นะครับ นะฮะ ให้เพื่อนๆดูนะครับแบ่งปันกันครับ ใครมีอะไรถ้าได้รับชมแนะนำผมได้นะครับ ผม ก็เรียนรู้กันใน YouTube เหมือนกันครับ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ นี่ครับ จัดเรียงก็ประมาณ19เข่งนะครับ อันนี้ก็ฝรั่งหงเปาซือนะครับก็ จะไว้ลูกแล้วครับนี่ฮะ หงเปาซือ ก็หงเปาซือ หงเปาซือ นะฮะหงเปาซือ ครับ อันนี้ก็มะม่วงเขียวใหญ่ครับ สองต้นนี้ ผม ทาบต่อเปลือยมาเองฮะ ทาบตอใหญ่มาจากต้นแม่มันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมไปทาบจาก ต้นแม่มานี่ฮะ เอาลองหัดทำดูครับ อันนี้ครับ8ต้น8รากนะฮะ ทาบต่อเปลือย8ราก ตุ้มยักษ์ครับ อันนี้8ราก อันนี้ก็8รากฮะก็คือ น่าจะเป็นกิ่งต้นมะม่วงแก้วแล้วมาตัดนะต้นมะม่วงแก้วปลูกเม็ด เล็กๆเท่าดิน เท่าดินสอนะครับแทงดินสอเนี่ยครับ รอย ยังอยู่รอยทาบเนี่ยฮะ รอยทาบเนี่ย เนี่ย รอยทาบ ต้นตอมะม่วงแก้ว นะทั้งสองต้นอันนี้ครับทาบ มาเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ระบบน้ำท่อ PE แล้วหัว สปริงเกิลก็เป็นมินิสปริงเกิลแบบหัวล่มนะครับ ก็ลองปรับแต่งดูครับ ของเราเอง ทดลองครับ มะม่วงกับ ฝรั่งนะครับ ก็จะมีชมพู่ ยักษ์ไต้หวันนะหนึ่งอันนี้ชมพู่ผมตอนมาเองฮะลองนี่ฮะ อันนี้ก็ตอนมาเองนะครับจากต้น แม่มัน นะฮะ ชมพู่ อันนี้ครับ ชมพู่ยักษ์ไต้หวัน ครับก็เดี๋ยวจะ เป็นยังไงก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้คือต้นแม่ที่ผมบอกว่าทาบต่อเปื่อย นะครับ อันนี้รอยตัดนะครับที่ ทาบไป ต้น ริมนะครับอันนี้ นี่ครับ สอง ที่ผมทาบไปครับ ก็ เรียนชวนครับเพื่อนๆและสมาชิกในช่องนะครับถ้าได้ดูแล้วก็ มีเวลาว่างก็ ปลูกต้นไม้นะครับไม้ผลนะครับไว้กินเองรับประทานเองครับ แรกๆลงทุนอาจจะใช้ เงินเยอะหน่อย นะครับถ้าปลูกในเข่งแต่มันดูแลง่ายนะครับปลูกในเข่งนะครับมันดูแลง่ายเรื่องการให้น้ำการงดน้ำการ ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับแต่มันจะ ลงทุน มากหน่อยนะครับ อย่างเนี่ยเข่งเบอร์หนึ่งเนี่ยครับสังเกตเข่งเบอร์หนึ่ง นะครับ ก็ลูก100กว่าบาทนะครับ ดินปลูกครับดินปลูกถ้าเอาแบบดีๆเลยก็3ถุงร้อย4ถุงร้อยนะครับก็ประมาณ 6-7 ถุงครับรวมกับวัสดุเช่นวัสดุ โปร่งเช่น มะพร้าวสับ นะครับแล้วก็ ที่เราส่วนผสมครับมีมะพร้าวสับนะครับดินปลูกนะครับ แล้วก็ ขี้วัวแห้งนะครับ ที่ผม ใส่ลงไปเพื่อให้วัสดุมันโปร่งไม่หนักนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้ดีนะครับลงทุนก็ กับประมาณนะครับ1ต้นพันธุ์ถ้าเราซื้อมาก็ประมาณ ตีตกว่าถ้าเราซื้อตามริมต้นตาม สวนไม้ริมทางนะครับต้น100 บาทนะครับ เข่ง ก็ประมาณ150เพราะนั้นผมไม่แน่ใจผมซื้อเท่าไหร่135นานแหละหลายเดือนแล้วจำไม่ได้ ก็200กว่าแล้วแล้วก็ดินอีกประมาณ200ก็300แล้วก็จะมี กระถาง10 นิ้ว2อัน1อันนะครับวางไว้ใต้ ก็ประมาณ 10-20 บาทนะครับก็ ลงทุนเกือบ500 บาทครับต่อ1เข่ง นะครับ ก็ถือว่าลงทุนสูงนะครับ1เข่งก็เข่งมันจะมีหลายไซส์ครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไล่ลงไปนะครับแต่เราซื้อเข่งที่ร้าน20 บาทก็ได้ครับ ก็วันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับถ่าย ให้ดูครับว่า เปลี่ยนแปลง location นิดนึงนะครับถมที่ นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวติดตาม รับชมรับฟังกัน นะครับเรื่อยๆนะครับ ก็ มีของก็อยากโชว์ครับนะช่องทนายสายเกษตรนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรก็ศึกษาเอาเองครับ ก็ วันนี้ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ